NBT จะยุติการเผยแพร่สัญญาณในระบบแอนะล็อก ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนของวันที่ สิบห้า กรกฎาคมเป็นต้นไป ท่านผู้ชมสามารถชม NBT ผ่านระบบดิจิตอลทีวีเพียงกดช่อง สอง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า ห้า สี่ แปด สาม หรือ Facebook Fanpage NBT ทู เอช ดี NBT จะยุติการเผยแพร่สัญญาณในระบบแอนะล็อก ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนของวันที่ สิบห้า กรกฎาคมเป็นต้นไป ท่านผู้ชมสามารถชม NBT ผ่านระบบดิจิตอลทีวีเพียงกดช่อง สอง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า ห้า สี่ แปด สาม หรือ Facebook Fanpage NBT ทู เอช ดี NBT ยุติการเผยแพร่สัญญาณในระบบแอนะล็อก ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนของวันที่ สิบห้า กรกฎาคมเป็นต้นไป ท่านผู้ชมสามารถชม NBT ผ่านระบบดิจิตอลทีวีเพียงกดช่อง สอง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า ห้า สี่ แปด สาม หรือ Facebook Fanpage NBT ทู เอช ดี NBT ยุติการเผยแพร่สัญญาณในระบบแอนะล็อก ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนของวันที่ สิบห้า กรกฎาคมเป็นต้นไป ท่านผู้ชมสามารถชม NBT ผ่านระบบดิจิตอลทีวีเพียงกดช่อง สอง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า ห้า สี่ แปด สาม หรือ Facebook Fanpage NBT ทู เอช ดี